ในการปฏิบัติธรรมทั้งเบิด รวมลงที่ศรัทธาเป็นหัวใจเด้อ ศรัทธาหรือว่าการบูชา บูชานี่แปลว่า ยอมกระทำตามด้วยความเคารพนับถือเด้ บ่แม่นว่าเอาบ่แม่นแค่ว่าอาการในการเอาดอกไม้ขึ้นหิ้งพระ แม่นแค่ว่าบูชาโดยดอกไม้ธูปเทียนก็เป็นอาการหนึ่ง คำว่าบูชาเนี่ยยอมเคารพนับถือมันก็ร่วมทั้งเบิดด้วยหัวใจ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้น เฮา มั่นใจในตัวเองในการ ยินดีกระทำตามด้วยความเคารพนับถือนะ และแปล ให้มันเข้าใจจังว่าบอกแล้วเขาว่าบูชาเนี่ยว่ายินดีกระทำตามด้วยความเคารพนับถือ ถ้าเฮาเคารพนับถือแล้วก็ต้อง ให้ความเคารพธรรมธรรมเป็นใหญ่คือความจริงนั่นเอง แม่นสิปากเว้าซื่อๆแต่ว่าการกระทำบ่มีการเคารพบ่มีทาง ปากเว้าว่าเคารพหลายสูงสุดจังซี่แต่ว่าการกระทำของเจ้าของเหตุเพราะสำนั้น จะไปหวังว่าสิได้นะ คือจังเฮากราบพระนี่ กราบด้วยหัวจิตหัวใจเด้กราบพร้อมนึกภาพกราบลงในตักคนก็ได้ กราบลงใน หลังตีนเพิ่นนั่น นี่บูชามันเป็นแบบนี้ บ่แม่นแค่กราบปั๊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 บบ่ได้มีอิหยังเป็นเครื่องระลึกในจิตเลยให้มันน้อมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ การกราบ จังซี่ ก็ให้ฮู้ว่าเป็นการลดมานะทิฏฐิด้วยสักกายทิฏฐิของตัวเองพร้อม บ่แม่นแค่ว่าสักแต่ว่าเฮ็ดไปซื่อๆเด้ การสวดมนต์ก็คือกันทุกอย่าง ต้อง มีศรัทธา ในการที่กล่าวคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเด้สวดมนต์คือกล่าวคำสอนเพิ่นเด้เป็นการส่งคำสอนจำคำสอนเพื่อสิน้อมเข้าไปเพื่อกระทำตาม ตัวนี้ต่างหาก บ่แม่นสวดว่าสิได้บุญอานิสงส์หยังดอกอันนั้นเอาไว้เป็นผลพลอยได้ ถือว่าให้เป็นผลพลอยได้ซะ แต่เอาเนื้อหาธรรมในการที่ยินดีกระทำตามต่างหาก จังว่าทุกอย่างที่เฮาพากันสวดมนต์อยู่ซุมื้อนี้สวดตั้งแต่อันใดที่เป็นหัวใจของศาสนาเลย เริ่มต้นมาตั้งแต่ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรจังซี่เป็นธรรมกันแรกที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะต้องแสดง นั่น อนัตตลักขณสูตรว่าด้วยความบ่มีตัวตน สุญญตา อทิตตปริยาสูตรว่าด้วยของร้อนตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของร้อนให้ดับ ดับแบบใดกะเทศไปแล้วละอีหยังก็ดี มีตั้งแต่บทแบบเป็นหัวใจหัวใจทั้งนั้นที่พระสวดอยู่เดี๋ยวนี้ แม้กระทั่ง บทอภิธรรม นั่น อภิธรรมนี่เพิ่นแสดงธรรมอยู่ที่สวรรค์ มนุษย์บ่ได้รู้เรื่องปานใด แล้วก็บ่มีผู้ใดแสดงได้แตกฉานดอก แต่ว่าเฮาก็ต้องระลึกไว้เพราะว่ามันสิมีผลสูงสุดขึ้นไปอีกที่หนึ่งอยู่เพื่อเฮา บ่ถึงพระนิพพาน ในชาตินี้ปัจจุบันนี้อาจจะได้ยินได้ฟังธรรมเวลาพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเพิ่นไปโปรดเอาพุทธมารดาของเพิ่นเฮาอาจจะเข้าใจในบทนั้น เพิ่นแสดงธรรม3 เดือนเว้าบ่เคยหยุดเลยแสดงในอภิธรรมหมวดทั้ง7นี่เอง เทวดาสั้นนั่นสั้นนี่จำนวนประมาณเท่านี้เท่านี้บรรลุธรรมเพราะอภิธรรมสังคีนีสั้นนี้บรรลุอภิธรรมเพราะพระธาตุกถาพระกถาวัตถุพระปุราบัญญัติเนี่ย นั่นแหละว่าวันบ่แม่นได้ว่า เฮาเฮ็ดได้เล่นเฮาเอาจริง ให้มันขึ้นคล่องใจด้วยความเคารพ แท้ๆล่ะ หลายๆอย่างที่สวดมาแล้วก็สวด เกี่ยวกับ เอิ้นว่า พระธาตุบัด เอิ้นอายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22แน่รวมลงไป แล้วเฮาก็ตบท้ายด้วยบางมือเฮาก็เอา อิทัป ปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทนี่บทที่บรรลุหรือบ่บรรลุก็สร้างก็แต่ว่าเฮ็ดไปซะก่อนจังว่าล่ะเฮาก็สิได้รู้ว่าต้นเหตุหรืออวิชชาแปลว่าหยังแปลว่าต่างๆนานาเป็นไป แล้วก็ที่พวกเฮา สวดเป็นประจำอีกอันนึงก็คือว่า โอวาทปาติโมกข์นี่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ มีแต่สวดแบบ หัวใจหัวใจทั้งนั้นแหละ บ่ให้เฮ็ดเล่น บ่ให้ศูนย์พร้อมเวลาว่าฝึกกัน เวลาเว้าผิดสินั่งนึกเด้ เฮาคือเราเด้ทุกคนนั่นแหละซึ่งอยู่หั่นซะก่อนนั้นมันบ่ทันผัสสะคือเก่าเนาะ มันว่ายายลง นั่งนึกเด้มันก็เนิ่นช้ายายหอมก็คือกันนั่งนึก นั่งนึกแสดงอารมณ์แบบบ่พอใจ วางเป๊ะลง ซึ่งซะก่อนเสือว่าจะไปคิดได้เพราะแห้ง นั่นแหละ บ่ต้องอันนั้นนี่ผิดก็คือผิดแต่ว่าว่าไปคือเฮาตั้งใจเต็มที่ของเฮาอยู่แล้ว ทุกอย่าง บ่เสียไปไส ย่อมติดกับใจเฮาไปตลอด อันดับต้นแรกที่เฮาสวด คือว่าเฮาได้ท่องจำคำสอนของเพิ่นไว้แม้นเฮาสิบ่รู้ความหมายโดยทั้งบท ครั้งสุดท้ายก่อน7มื้อ ในถาดอันตรธานของพระพุทธเจ้าเฮานี่ ถ้าเฮาเป็นเทวดาเฮาก็สิได้ฟังธรรมอีก 84,000 พระธรรมขันธ์แสดงโดยพุทธลีลาเป็นการอำลาครั้งสุดท้าย นั่นแหละนี่ ยังมีอีกอยู่จังว่าพระธาตุเพิ่น ร่วมโตเป็นคือพระพุทธเจ้า แล้วก็แสดงธรรมอยู่ทั้งหมด 84,000 ธรรมขันธ์7มื้อ มนุษย์ไม่รู้เรื่องฆ่ากัน ไม่รู้เรื่องนี่อันนึงนะที่มีประโยชน์ ต่อมาก็คือว่าพุทธศาสนาพระศรีอริยเมตไตรเพิ่นแสดงธรรม มจักกัปปวัตตนสูตร คือทางเฮาเคยได้ยินได้ฟังมานั่นแหละ ถ้าบ่อธิบายขยายความให้ฟังก็บ่เข้าใจหยัง พระพุทธเจ้าพระพุทธโคดมของเฮาแสดงธรรมจักร มีพระอัญญาโกณทัญโญตเววะนามังอโหสิติ แม่นว่าล่ะพระอัญญาโกณทัญญารู้แล้วหนอรู้อยู่ผู้เดียว ได้พระโสดาบันหนึ่งได้ในมือแรก แต่ว่าเทวดาบรรลุธรรมทั้งหมด18โกฏ บัดนี้เฮาฮู้เบื้องหลังของเทวดาที่ว่า18โกฏบรรลุธรรม เอาหยังมาบรรลุ ก็เพราะว่าได้ท่องจำสวดมนต์สาธยายบรรยายคำสอนพุทธเจ้าแต่ละองค์แต่ละองค์มาไว้นั่นเอง ตอนนั้นเขาอาจจะบ่ทันได้เข้าใจบ่อาจจะว่างได้จักว่าล่ะบ่ถึง ก็เลยมาถึงตอนนี้ นั่นแหละที่มา ต่อมาเพิ่นไปแสดงโปรดเอาพระพุทธมารดา เทวดาสันนั้นสันนั้น บรรลุเท่านั้นเท่านี้นี่บัดเป็นบทของอภิธรรมเด้ เดี๋ยวจังว่า แต่ละอันแต่ละอย่างเหตุโดยมีความหมายเบิดนั่นแหละ มีความหมาย แล้วก็หวังครอบคลุมเอาไว้ให้ทุกคนบ่อยากให้พลาดจักว่า บ่อยากให้พลาด ว่าเฮาพลาดจากศาสนาของพุทธเจ้าองค์นี้แล้วบ่ถึงที่สุดจะได้เฮาก็จะไปพลาดนั่น พุทธเจ้าเพิ่นบ่แสดง ธรรม นอกเหนือจากกันดอก แสดงอันเดียวกันนั่นแหละ องค์ใดก็สร้างแม้ที่มีมาแล้วในอดีตกาลก่อนนับประมาณไม่ได้แม้จะเกิดขึ้นในอนาคตกาลข้างหน้านับประมาณไม่ได้คือกันย่อมแสดงธรรมอย่างนี้ ย่อมแสดงคือกันนี่แหละ อีกอย่างหนึ่งเครื่องกระตุ้นเตือนของเฮาเองก็คือว่าโอวาทปาติโมกข์ เขาบ่เคยได้ยินดอกว่าวัดใดสวดที่จริงมีสวดอยู่หลายๆวัดเพิ่นก็สวดอยู่ ส่วนมากวัดที่เพิ่นปฏิบัติ สวดเพื่อเตือนเจ้าของเองเด้นั่นน่ะเบิ่งดู เพิ่นว่าวิตกวิจารังบูปสมาอาสจังสัมปสาสนังเกตโสเอโกทิภาวังอวิตกังอวิจารังเพิ่นให้ระลึก มีเครื่องอยู่คือเป็นผู้อยู่ในฌาน นั่นแหละฌานที่หนึ่งวิตกวิจารังบูปสมาอาสังขมาเห็นป่ะนั่นแหละที่พวกเฮาสวดเพิ่นบอกให้อยู่ในฌานเด้อองค์ฌานที่หนึ่งมีอาการอย่างนี้มีชื่อว่าเรียกว่าอย่างนี้ฌานที่สองอย่างนี้สามอย่างนี้สี่อย่างนี้เนี่ยเพิ่นก็บอกไปสุขสัจจปหานาทุกขสัจจปหานาปุเพวโสมนัสโทมนัสสานังอทังขมะอทุกขมะสุขังจตุถังชานังอุปสัมปชะวิหารตินี่ฌานที่สี่บอกอาการอย่างนี้นั่นเป็นเครื่องอยู่เป็นเครื่องบอกตุนเตือนเจ้าของเองอยากว่า อะไร บัดนี้เพิ่นลงพูนตั้งแต่ธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพุทธเจ้าพูนไล่มาตั้งแต่อุทิตังโคเตนะภคตาชานตาปัสสตารตาสัมมาสัมพุทธนะโอวาทปาติโมกขังตีหิคาทาหิ พูนไล่มาบัดนี้ ขันติปรมังตโปติติขานิพพานังปรมังวัฏันติพุทธานะหิปชจิโตปรูปคาติสมโนโหติปรังวิเหทยันโตไล่มาพุละพุทธานาสาสนังไปลงไปหุ่น ธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าทุกพระองค์ แต่ว่าล่ะเนี่ยมีแต่เอาหัวใจไว้เลยแต่ละอันแต่ละอย่าง บัดนี้คนส่วนมากที่บ่เข้ามาฟังธรรมหรือว่า บ่แม่นหม่องปฏิบัติบ่ฮู้จัก คือเฮาสวดบทพระอภิธรรมเนาะบทกุศลาว่าง่ายๆสวดอิหยังคนตายคลำว่าเด้เนาะ คนตายจังซั่นจังซี่ก็มาเว้าให้เฮาเด้อันว่าล่ะว่าคลำของคนนั้นก็มี อยู่ในบ้านมันสวดหาอิหยังมันคือตายเอาตายเอาเด้อคือว่าพากันย้ายบ้านหนีเนาะ หังคลำตัวผู้ใดตายแล้วพากันย้ายบ้านหนีซะมันคลำ เนาะแม่นบ่ล่ะ ก็แม่นตัว บ่เห็นว่าไทบ้านมันสวดทุกคนมันคือตายเอาตายเอาอยู่บ่สวดก็เลย แต่ว่ามันคลำตัวโอ้ยเขตขวางผู้ใดตายก็ย้ายบ้านหนีผู้ใดก็ตายย้ายบ้านหนีไร้สาระนี่แหละ มิจฉาทิฏฐิอันความ บ่รู้ความจริง ฉะนั้นทุกคน ให้ตั้งใจในความคำว่า ศรัทธานะให้เชื่อมั่นในตนเอง เชื่อมั่นในตนเองเป็นหลักใหญ่เด้ บุญนี่บ่แม่นพระเอาให้เข้าใจบ่ล่ะ พวกเจ้าเฮ็ดเอาเองพวกเจ้าสละออกเอาเองเด้บุญนี่อย่าไปเข้าใจได้ว่าพระเอาบุญให้ นี่เว้าความจริงกันมาจังซี่ตลอด พวกเจ้าเป็นผู้ทานทานแล้ว ทานนี่เป็นของดีนั่นเฮ็ดให้เฮาสงบจิตเย็นใจและสามารถอุทิศบุญให้ผู้นั้นผู้นี้ได้ นั่นเป็นความดีเนาะบ่แม่นพระเอาบุญให้เด้เอานี่เอาบุญไปบ่แม่นเด้ คำว่าพรแปลว่าหยัง พร เพิ่นให้พรแปลว่าหยังคำสอนเด้นั่นน่ะ คำว่าพรแปลว่ากำลัง นะเพิ่นบอกทางกำลังทางปัญญาทางกายทางวาจารวมแล้วก็คือกำลังทางใจคือปัญญาต่างหากล่ะ ตัวนั้นต่างหากล่ะ บ่แม่นอายุวัณโณสุขังพลังแล้ว ใกล้สิตายแล้วมันสิสุขังพลังอายุวัณโณมาแต่ทางใด ถ้าบักน้อยๆจัก 4-5 ปีมันเป็นตะวาอยู่เนาะ90กว่าปีแล้วให้ผู้ขาอายุยืนเด้อซั่นเฮ้ย ก็เว้าความจริงแม่นบ่ล่ะจักสิยืนไปฮอดไสอีก101แล้วปีเกิดก็เลยเนาะโอ้กูก็บ่จักแนวเว้าแล้ว ผู้ขาอายุยืนเด้อ โอ้ยบ่จักแนวเว้าดอกว่า ก็สัตว์ตามความจริงกันแล้ว ใกล้สิตายแล้วยังสิมาอยากอายุยืนบ่หรือว่าเด้ ถ้าเครียดก็ไปผูกคอตายซะที่มันจังเร่งว่ะนี่ไปจังซี่เด้ น้อมเข้ามาที่แต่อยากได้ธรรมของจริงนั่นว่าไม่ว่าข้าตะเขียบเพิ่นอยู่หั่น นั่นแหละเรื่องบ่รู้ธรรมธรรมแปลว่าของจริงความจริงเด้อ ความจริงที่ปิดบังปัญญาของแต่ละคนแต่ละคน มีธรรมเท่านั้น ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างไป พวกเฮา ถ้าหวังปรารถนาความพ้นทุกข์จงเคารพธรรมธรรมเป็นใหญ่แม้พระพุทธเจ้าของเฮาพระศาสดาของเฮา ยกมือ เวลาเห็นไผแสดงธรรมก็ตาม บ่ย่างเล่นโลโลเลเลเด้ เบิ่งดูขนาดพระพุทธเจ้ายังเคารพธรรมเลย ภาษายังคนบ่เคารพธรรมสิไปได้สแตกหยัง นั่นแหละ บ่มีทางกันแล้วกัน ขนาดพระพุทธเจ้ายังเคารพธรรม พระอานนท์เพิ่นแสดงธรรมพระพุทธเจ้าไปเหี่ยว อานนท์เฮา ปวดท้องเหี่ยวแสดงธรรมต่อแน่ พุ้นไปแล้ว กลับเข้ามาพระอานนท์แสดงธรรมอยู่ ยืนพนมมืออยู่ หน้า อาคารวิสาขาและมาตา จนว่าฮอด 6 ทุ่ม พระอานนท์เอาคือนานมาแท้ เดี๋ยวไปยืนพนมมือพะวออยู่ โอ้ย ลาววึบเลยหัวใจลาวเอง ฟ้าวลงมา อานนท์ทำอย่างนั้นได้ยังไง พุ้นน่ะ เบิ่งดูนี่ ยังฮ้ายเสยอยู่ แล่นเข้ามา อยากมาเอาพระพุทธเจ้าเข้าไป นะ รู้ไหมว่าตถาคตเนี่ย บำเพ็ญมาแม้ครั้งเสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์ จนถึงว่าครั้งตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณแล้ว เราเคารพอะไรมากที่สุด เราเคารพธรรมนะอานนท์นะ ธรรมดาบ่ นั่นแหละ แต่ผู้ใดเคารพ ผู้นั้นก็พึงบังได้ ไป พอเมื่อ